ประกาศปิดกิจการโชว์รูมรถยี่ห้อดังของพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์ นอกจากจะโลดแล่นบนเส้นทางบันเทิงอีกหนึ่งบทบาทของพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์คือนักธุรกิจหนุ่มดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัดผู้บริหารจากไทอัมรังสิตซึ่งหนุ่มเวียได้ร่วมหุ้นกับเพื่อนๆคนสนิทลงทุนกว่า สามสิบ ล้านบาทสร้างไทอัมรังสิตบนพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งไร่ครึ่งแต่ล่าสุดเป็นที่น่าใจหายเมื่อไทอัมรังสิตประกาศเลิกกิจการ ทางบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัดตัวแทนจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไทอัมขอเรียนให้ทราบถึงการยุติการเป็นตัวแทนจำหน่ายในนามไทอัมรังสิตในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ศูนย์บริการจะเปิดรับรถเข้าบริการเซอร์วิสในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสุดท้ายในการนี้บริษัทขอเรียนให้ท่านทราบถึงการเข้ารับบริการต่างๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของจักรยานยนต์ไทอัมสามารถเข้ารับบริการซ่อมแซมเช็คระยะการเคลมประกันอื่นๆได้จากตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไทอัมได้ทุกแห่งทั่วประเทศไทยส่วนของการจดทะเบียนการคืนมัดจำต่างๆการเคลมที่คงค้างรถจักรยานยนต์ที่ค้างซ่อมทางบริษัทจะรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารและพนักงานทุกคนของบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัดมีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งและขอขอบพระคุณอย่างใจจริงที่ท่านได้กรุณาให้การสนับสนุนบริษัทด้วยดีตลอดมาขอแสดงความนับถืออย่างสูงคณะกรรมการบริหารบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัด